สวัสดีค่ะทุกคนเย้วันนี้นะคะพบกับช่อง Mai Make Channel นะคะ วันนี้เรามาทำคลิปรีวิว อุปกรณ์ที่ใหม่ใช้ถ่ายคลิปนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงนะคะ ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ ไหนจากเสียงลมเสียงรถเสียงคนนะคะ เสียงสุนัขเสียงสัตว์นะคะ ก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะที่ทุกคนต้อง ใช้ถ่ายคลิปตั้งแต่แบบแรก ๆ เลยนะคะ ก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการอัดคลิป Samsung Galaxy Note อะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ตั้งแต่ป.4 ป.5 แล้วแท็บตัวนี้นะคะ ในการถ่ายคลิปนะคะ ก็จะตั้งอย่างนี้นะคะอย่างนี้มันก็จะเป็นแนวแบบเฉียงนิดหน่อยนะที่ค่ะวันนี้พบกับช่องเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Oppo A37 นะคะนี่ตัวนี้ซื้อตอนม.1 นะคะ แล้วก็จะมีโฟน 4 S 5S 6 ธรรมดานะคะ แล้วก็ ปัจจุบันอัพเป็น 6S Plus นะคะ แล้วก็อนาคตไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ที่เล็งๆไว้น่าจะเป็น8 Plus แล้วกันนะคะ เพราะว่า กำลังดีอยู่นะแล้วก็เรามี GoPro อยู่ 2 ตัวนะคะ GoPro เป็นตัวนี้นะ เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตัวนี้ เคยใช้ถ่ายคลิปตอนไปเข้าค่ายนะคะอันนี้เป็นกรอบ GoPro นะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ จะเห็นได้ว่าสภาพใหม่มาก แล้วก็ตัว2ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นขาตั้งกล้องนะคะขาตั้งกล้องอันนี้เราซื้อมาพร้อมกล้องตัวนี้นะคะแล้วเราใช้อยู่เนาะเป็นซื้อมาประมาณ1,000 กว่าเลยนะ เป็นขาตั้งกล้องใหญ่เลยนะนี่ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่ แพงที่สุดแพงหรือเปล่าวะโทรศัพท์แพงกว่าหรือไงกล้อง Canon EOS M10 นะคะ ซื้อตั้งแต่ 6 นะคะป.6 เทอม2ใช้ยาวเลย ถามว่าเปลี่ยนกล้องไหมนะคะ ก็คิดว่ากล้องตัวนี้มันก็ยังดูดีอยู่เนาะมันถ่ายมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะคะ มันก็สวยอยู่ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ราคาประมาณ 16,000 ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ รีวิวแค่นี้นะคะ ถ้าไม่รีวิวงงๆพูดไปไปมาๆไงมันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีกระจิกกระใจเลยนะคะรถพันไปไปมาๆคือมันเขินนะยังเขินอยู่เลยทำ YouTube ประมาณ 4-5 ปียังเขินอยู่เลยจ้า โอเคนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามายกล้อกันนะคะ เรามายกล้อกันเมฆนะ นี่นะคะก็จะมายกล้อกันค่ะ